คุณมันได้น้อยเกินไปหรือเปล่าคะทำไมมันไม่เห็นเหมือนในรูปที่คุณโชว์ไว้ที่ร้านเลยอะ
ถ้าหากว่าข้าวของไม่แพงอ่ะฉันก็ให้ปริมาณเท่าเดิมคิดราคาไม่แพงอยู่แล้วอ่ะ เอาอะไรดีเนาะวันนี้
เอา ตำปูปลาร้ากุ้งสดนะครับขอแซ่บๆนัวๆเลยครับ
ได้จ้ะเอาข้าวเอาขนมเส้นไหมล่ะ
เอาครับผมเอาขนมจีนสองแล้วกันครับ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวไปนั่งรอโต๊ะได้เลยนะ นี่จ้า
เจ๊ครับ
หื
นี่เจ๊ให้น้อยแบบนี้แปลว่าเจ๊ลดราคาลงใช่ไหมครับ
ใครบอกว่าลดราคาราคาก็ตามป้ายเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
อืม
ปกติ ผมมากินคราวที่แล้วอ่ะมันได้เยอะกว่านี้นะครับอย่างน้อยก็ต้องกุ้งอ่ะสามสี่ตัวขึ้นไปนะ
โอ้ยนี่เจ๊อะซื้อกุ้งไซส์เดิมมาก็ดีถมไปแล้ว ก็แค่ลดปริมาณนิดหน่อยเองจะเป็นอะไรไปนี่รู้ไหมช่วงเนี้ยข้าวของมันแพงถ้าเจ๊ให้ปริมาณเท่าเดิมก็ขาดทุนแย่อะสิ
แล้วเมื่อกี้ที่ผมสั่งแซ่บๆไปทำไมในนี้มันมีแค่พริกสองเม็ดเองอะครับ
น้องน้องก็ต้องทำหน้าตาแซ่บๆเองแหละพริกสองเม็ดก็แซ่บได้จ้ะ
แล้ว อันนี้กี่บาทเหรอครับ
สิบบาทราคาเดิมเลยเจ๊ไม่เคยปรับขึ้น
สิบบาท
อืม
คำเดียวผมก็กินหมดแล้วนะครับ
น้องก็อย่ากินคำเดียวสิแบ่งกินหลายๆคำ อ๋อจริงๆเลยสรุปจะกินไม่กินเนี่ย
กินกินครับ
เออกินก็กินไปอย่าบ่นเยอะนะ จริงเลย
น้อยขนาดนี้ ผมจะอิ่มไหมเนี่ย
ทำไมกินเร็วจังเลยอะน้อง นี่เจ๊ดูเวลายังไม่ถึงสองนาทีเลยนะ
ก็เจ๊อะให้น้อยขนาดนั้นอ่ะแล้วผมก็ยังกินไม่อิ่มเลยด้วยซ้ำ
เหรอ
ทั้งหมดกี่บาทเหรอครับ
ทั้งหมดก็เก้าสิบบาทจ้ะ
นี่ครับ
อ่ะเงินทอน
ผมครับ เจ๊ครับทำไมเจ๊ไม่เพิ่มราคาแทนลดปริมาณอาหารลงอะครับ
โอ้ยถ้าฉันปรับราคาขึ้นนะ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นนะเขาก็มาบ่นฉันอีกอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนี่เข้าใจกลไกตลาดด้วยนะ ถ้าเราขึ้นราคาแล้ว มันจะปรับลดยากมาก เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้เศรษฐกิจดีขึ้นน่ะ เจ๊ค่อยเพิ่มปริมาณให้แล้วกัน
ครับ
เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า รับตำอะไรดีจ้า
เออเข็มกินอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้แต่ดูในรูปแล้วน่ากินมากเลยนะคะ
จ้า
งั้นฉันเอาตำทะเลสุกหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เอาขนมเส้นหนึ่งชุดค่ะ
จ้า
ของผมเอาตำซั่วหนึ่งนะครับแล้วก็น่องไก่สองกับข้าวอีกสองครับ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวเชิญรอด้านในก่อนนะ
ค่ะ
ครับ เออเข็ม ดูส้มตำเขาดิ ในรูปอ่ะให้เยอะจังเลยเนาะราคาก็แค่เจ็ดสิบบาทเองอะ
ใช่ นี่ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าแถวเนี้ยมีร้านส้มตำด้วย ถ้าฉันรู้นะจะมากินที่นี่ทุกวันเลย
อืม ไม่รู้ว่าแบบให้เยอะแบบเนี้ยเราจะกินกันหมดไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูนะจ๊ะว่าของครบหรือเปล่า
คุณมันได้น้อยเกินไปหรือเปล่าคะทำไมมันไม่เห็นเหมือนในรูปที่คุณโชว์ไว้ที่ร้านเลยอะ
จะให้มันเหมือนได้ยังไงล่ะ ก็ช่วงเนี้ยราคาสินค้าทุกอย่างมันขึ้นหมดเลย ถ้าฉันให้ปริมาณเท่าเดิมมันก็เข้าเนื้อฉันหมดละสิ
แต่เราสองคนอ่ะมาจากกรมการค้าภายในนะตรวจสอบว่าพ่อค้าแม่ค้ามันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะคุณ
มันจะหลอกลวงผู้บริโภคได้ยังไงอ่ะ ผู้บริโภคก็ต้องเห็นใจแม่ค้าอย่างฉันหน่อย ถ้าฉันให้ปริมาณเท่าเดิมอ่ะ ฉันก็ขาดทุนแย่สิ
หลอกลวงค่ะ เนี่ยฉันสั่งส้มตำทะเลแต่ได้กุ้งแค่ตัวเดียวกับปลาหมึกหนึ่งชิ้นเนี่ยนะคุณ ได้ก็น้อย
โอ้ย แล้วถ้าพูดขนาดเนี้ยคุณอ่ะก็ไปจัดการต้นทางสิเนี่ยฉันรับของมาแต่ละอย่างนี่แต่แพงๆทั้งนั้นเลย ดูดิ ของที่ฉันซื้อมาแค่นั้นอ่ะหมดตั้งหลายพัน
แต่ที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายพรบคุ้มครองผู้บริโภค ปีพศ สองห้าสองสอง ตามมาตรา สองเจ็ดหนึ่ง ที่กล่าวไว้ว่าผู้ใดขายของโดยการหลอกลวงประการใดๆก็ตาม ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นสภาพ คุณภาพ หรือปริมาณแห่งนั้นอันเป็นเท็จ ถ้าหากการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวังจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อ๋อ นี่คือเอาข้อกฎหมายมาอ้าง แล้วเพื่อที่จะมาเอาผิดประชาชนตาดำๆอย่างฉันว่างั้น แล้วยังไงอ่ะ จะจับฉันหรือปรับฉันดีล่ะ
เราสองคนอ่ะก็ไม่ได้จะทำอย่างนั้นแค่มาเตือนเฉยๆว่าให้ขายของให้ได้มีมาตรฐานหน่อยนึงเนี่ยข้าวให้แค่เนี้ยในราคาเท่าไหร่นะ
สิบบาท
เนี่ยลูกค้าจะพออิ่มเหรอ
ลูกค้าก็ต้องเห็นใจแม่ค้าอย่างฉันบ้างไม่ได้คิดแต่จะให้ฉันคงราคาเดิมแล้วก็ต้องคงปริมาณอะราคาข้าวของมันแพงแพงถ้าฉันยังคงราคาเดิมใครกันแน่ที่จะเดือดร้อนไม่ใช่ฉันเหรอ
แต่ฉันว่าเรื่องเนี้ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวคุณหรือเปล่าคะไม่ใช่ไปโทษแต่คนอื่นว่าผักแพงผักแพงอย่างเงี้ย
แต่ว่าของที่คุณขายอะมันก็ไม่ได้มาตรฐานจริงๆอ่ะให้น้อยกว่าที่คุณตั้งไว้ซะอีก
ถ้าหากว่าข้าวของไม่แพงอ่ะฉันก็ให้ปริมาณเท่าเดิมคิดราคาไม่แพงอยู่แล้วอ่ะ
ฉันไม่กินดีกว่าร้านเนี้ยได้ก็น้อยของก็แพง
ก็ดีเดี๋ยวฉันเก็บให้กับคนยากคนจนกินดีกว่าให้พวกพวกคุณกินอ่ะจิได้ของ
ไปเขียวไปดีกว่า
จริงเลย ก็ดีไม่กินอ่ะ อ๋อป้าป้ามานี่มานี่ เนี่ยมากินข้าวกันก่อน มานั่งเลยนั่งเลย นี่นี่นั่งตรงนี้เลย กินข้าวหรือยังจ๊ะ ยังจ้ะ ใจดำจริงๆเลยเป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันจะแรงไปปะลิน
ก็มันจริงนี่เข็มก็เข็มมันใจดำอ่ะ
นี่ลินจะว่าฉันเกินไปแล้วนะ
เข็ม
<laughs> ลิน
เข็มทำอะไรอยู่น่ะ
ลินกำลังกินกาแฟอยู่ไปไหนมาเนี่ย
ก็ตั้งใจจะมาหาเข็มนี่แหละ
เข้ามาในบ้านก่อนสิ
จ๋า โห ขนมบ้านเข็มนี่เยอะจังเลยอ่ะไปซื้อจากไหนมา
ฉันชอบกินแฟนก็เลยซื้อมาฝากอ่ะ
หรอแล้วนี่เข็มกินอิ่มหรือยังอ่ะ
ก็เริ่มอิ่มแล้วนะกินไปนิดนึงละ
หรอ งั้นเราขอขนมหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋ออ๋อไปสิ
พอดีว่าไฟอะมันชอบกินขนมเนี่ยขนมลูกปลาเนี่ยมันก็ชอบกินแล้วทิชชู่มันก็ชอบกินมากเลยงั้นเราขอนะ
จ้า
อ๋อ
ทั้งถุงเลยเนาะ
ใช่จ้ะโกไฟอะมันตัวใหญ่ มันอะชอบกินเยอะแบบนี้แหละ
มันกินเยอะ
อืม
เตรียมถุงมาด้วย
ขนมปลาเนี่ยช่วงเนี้ยเราก็ไดเอทอยู่อะขนมปลานี่น่าจะเหมาะกับเราอะ งั้นเดี๋ยวเราขอขนมนี้ไปด้วยได้ไหมอะ
อ๋อได้ไปเลย อร่อยนะอันเนี้ย
อืมอร่อยจริงๆด้วย ขอบใจนะเก่งนะ
เออเออไปทั้งหมดเลยเนาะ
ทั้งหมดเลยเข็ม
โอ้นี่ชาตินี้คิดจะไม่ซื้อเองเลยเนาะเพื่อน
อ้าวก็เข็มอ่ะเนี่ยอยู่บ้านต้อง รวยอ่ะอย่างเราอ่ะไม่ค่อยกินอ่ะ ก็ต้องอาศัยเข็มแบบนี้แหละ
จ้า
เออเข็มไอแผ่นนี่เข็มได้ใช้บ้างหรือเปล่า
อ๋อฉันไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็ยูยูทูบอย่างเดียวอ่ะ
อืมงั้นดีเลยงั้นเราขอยืมไปก่อนได้ไหมพอดีไฟอ่ะโน้ตบุ๊กมันพังเมื่อหลายวันก่อนอ่ะตอนนี้มันไม่มีเรียนออนไลน์ฉันน่ะกลุ้มใจมากเลยอ่ะ
โน้ตบุ๊กน้องไฟเสียเหรอ
ใช่
เอาไปเลยไปเลย
ขอบใจนะจ๊ะ
เด็กจำเป็นต้องใช้อะเนาะ
อืม อุ้ยเข็มอะเป็นคนใจดีจังเลยอ่ะนี่ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเข็มนะเราต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยเพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยสิ
อืมขอบใจนะเข็มเออวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวต้องรีบเอาของไปส่งไฟก่อนเนี่ยเก้าโมงกว่าแล้วยังไม่ได้เรียนออนไลน์เลย
อ๋อ โอ้งั้นรีบไปเลยนะเดี๋ยวเด็กเรียนไม่ทัน
จ้าไปเลยนะ
ลืมไปว่าเอาไปให้หมดแล้วแล้วกินอะไรดีเนี่ย น้องหิว ขนมมันไปไหนหมดละ
ทำการบ้านถึงไหนแล้วไฟ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เหรอ อ่ะ iPad พี่เอามาให้
แล้วอันนี้พี่ไปเอามาจากไหนล่ะครับ
พี่อะไปยืมเพื่อนพี่มานี่แหละ
อืมแต่ว่าผมเรียนอีกตั้งสองอาทิตย์นะครับกว่าจะปิดเทอมแล้วอันนี้เพื่อนพี่จะไม่ใช้เหรอครับ
ไม่ใช้หรอกเพื่อนพี่เขาอุตส่าห์ให้พี่ยืมมาเออไฟถ้าวันไหนอะไฟอยากใช้อะไรแล้วพี่ไม่มีอะบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะไปยืมเพื่อนมาให้
มันจะดีเหรอครับพี่ครูที่โรงเรียนผมบอกว่าเวลาเรายืมของของใครอ่ะเราต้องคืนนะครับ
โอ้ยเอาหน้าเป็นเด็กเป็นเล็กพี่อุตส่าห์ยืมมาให้แล้วก็ใช้ใช้ไปเถอะน่ะ
ครับ
พี่เอาบิสเกตมาให้ขนมอันเนี้ยไม่มีน้ำตาลกินได้สบายๆเลย
พี่ครับขนมทำไมมันไม่เต็มอะครับ
ก็เพื่อนพี่อะเขาใจดีพี่ไปถึงนู่นอะเขาก็ยกขนมให้พี่เลยพี่ก็ มีโอกาสเอามาฝากไปไง
อ๋อครับงั้นขอบครับพี่
อืมเออเนี่ยเข้ารหัสได้เลยนะเป็นศูนย์หนึ่งสองแปด
นะครับ ได้นะครับ
โอ๊ยโอ๊ยพี่บางทีวีอะเกะกะทำอะไรเนี่ย พี่หาอะไรอะ
ก็พี่หา iPad อะพี่ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนเขียนพอเห็นไหม
อ๋อ ก็ลินเพื่อนฉันมันยืมไปเอง
เอ้าต้องให้ลินยืมแล้วทำไมไม่บอกพี่สักคำอ่ะนี่ไม่รู้เหรอว่าพี่อ่ะต้องเอาไปเช็คหุ้นอ่ะ
โอ๊ยก็เพื่อนฉันอะมันจำเป็นใช้จริงๆพี่ก็ดูหุ้นในมือถือก่อนสิ
แล้วนี่ถ้าลินทำพังอ่ะใครจะรับผิดชอบ
โอ๊ยเพื่อนฉันอะมันไม่ทำเสียหรอกพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็คืน
แล้วจะคืนเมื่อไหร่เนี่ย
อาทิตย์หน้าแหละ
อ่ะ เช็คในมือถือก็ได้วะ
เออมันจะดูหนังอะ อืม ดูเสียงของดิ
สวัสดีจ้ะเข็ม
ตกใจหมดเลย
เป็นอะไร
นี่แกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
ก็เดินเข้ามาไงเมื่อกี้ฉันเปิดรั้วแกไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเลยนะ มีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยถึงมาหาที่บ้านเลยอ่ะ
อ้าวรู้แล้วเหรอว่าฉันจะมาเรื่องอะไรอ่ะ
อืม อืมโอ้แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่หมดละเดือดร้อนมาละสิ
ก็ไม่ถึงขั้นว่าเดือดร้อนหรอกแต่พอดีว่าจะมาขอความช่วยเหลือนิดหน่อยอ่ะ พอดีว่าเราอ่ะอยากย้ายหอนี่เข็มพอจะรู้จักหอที่แบบราคาถูกๆน้ำไฟไม่แพงไหม
หอถูกถูกน้ำไฟไม่แพงแต่หอแถวแกก็มีเยอะแยะเลยนะลินอย่างอะไรนะหอฟ้าสดใสอ่ะที่อยู่ใกล้ๆหอแกเลยก็มีทั้งคีย์การ์ดยามเฝ้าแกอยู่กับน้องชายด้วยนี่ตกเดือนละสองพันห้าเองนะทำไมแกไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
สองพันห้าแล้วว่าสองพันห้ามันก็แพงไปอะเข็มเอาแบบเดือนละสองพันฟรี Wi-Fi ค่าไฟค่าน้ำถูกๆอะ
โอ้สองพันฟรีไวไฟ
อืม
โห นอนหน้าบ้านใช่ไหมล่ะเดือนห้าร้อย
วิได้ด้วยเหรอ
บ้าฉันพูดประชด แต่แกจะย้ายหอทำไมอ่ะหอแถวนั้นแกก็อยู่ใกล้ที่ทำงานไม่ใช่หรอ
มันก็จริงแต่ว่าแกลองคิดดูสิเดือนเดือนหนึ่งอะค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จอะเดือนต้องสี่พันกว่าบาทแน่ อีกอย่างอะฉันน่ะก็อยากจะย้ายหอมาอยู่ใกล้ๆแกด้วยอะ
แล้วทำไมแกถึงอยากย้ายหอมาอยู่ใกล้บ้านฉันล่ะ
เอ้าก็เวลาที่แกมีอะไรเดือดร้อนอ่ะฉันน่ะก็จะได้มาช่วยเหลือแกไงอีกอย่างอ่ะฉันคำนวณเรียบร้อยแล้วนะถ้าหากว่าฉันมาอยู่หอใกล้บ้านแกใช่ไหมไปกลับอาทิตย์หนึ่งฉันหมดค่าน้ำมันร้อยเดียวสี่อาทิตย์ฉันก็หมดแค่สี่ร้อยอ่ะ
เออนี่คำนวณมาแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวยังไงฉันจะรีบหาให้ละกันนี่ลินรีบไหมอ่ะ
ก็ไม่รีบเท่าไหร่หรอกก็อาทิตย์หน้าจะย้ายออกแล้ว
โอ้โหได้จะฉันจะรีบหาให้เลยนะอาทิตย์หน้า
อืมได้ได้
อืม
อ๋อเข็ม นี่เข็มพอจะรู้จักแบบที่กู้เงินไหมอ่ะพอดีว่าฉันอยากจะกู้เงินสักหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ยเรื่องกู้เงินอ่ะก็ไม่ค่อยมีหรอกลินทำไมลินไม่ไปกู้แถวธนาคารเอาล่ะลินก็น่าจะกู้ได้อยู่นะ
ฉันกู้ไม่ผ่านหรอก แต่ถ้าแกกู้ให้ฉันก็ได้นะฉันมองว่าฐานเงินเดือนเนี่ยแกสูงกว่าฉันตั้งเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้ฉันไปกู้เนี่ยนะ
อืม
ฉันคงกู้ให้ไม่ได้หรอกลินลำพังทำงานอ่ะก็ไม่มีเงินเก็บอยู่แล้วไหนจะค่าหนี้บ้านหนี้รถอีกอ่ะ
อืมงั้นงั้นฉันยืมแกก็ได้สักสามหมื่นอ่ะพอมีไหม
สามหมื่น
อืม
เฮ้ย ฉันมีให้แกไม่ถึงหรอกลินมันมากเกินไปอ่ะถ้ามีสักพันสองพันฉันยังพอมีให้แกยืมอยู่นะ
เหรองั้นพี่หนึ่งพอมีไหมอ่ะ
พี่หนึ่งก็ยิ่งไม่ได้เลยแกฉันกับพี่หนึ่งอ่ะใช้กระเป๋าเงินเดียวกัน
อืม แต่เข็มช่วยเราหน่อยเถอะนะเราเดือดร้อนจริงๆอ่ะ
ลินเงินตั้งสามหมื่นอ่ะเราหาให้แกไม่ทันหรอก อืมเราขอโทษด้วยนะ
นี่เข็มยังเห็นเราเป็นเพื่อนอยู่ไหมอ่ะทำไมเรื่องแค่เนี้ยเข็มถึงช่วยเราไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยลิน แต่ที่ผ่านมาเราก็ช่วยแกมาตลอดเลยนะ นี่เราไม่ช่วยแกครั้งเดียวอ่ะ เราเป็นคนไม่ดีสำหรับสายตาลินเลยเหรอ
ก็ไม่รู้แหละ ก็มันจริงนี่ พอลินเดือดร้อนอ่ะ เข็มก็ไม่ช่วย ใจดำจริงๆเลย เป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันจะแรงไปปะลิน
ก็มันจริงนี่เข็ม ก็เข็มมาใจดำอ่ะ
นี่ลินจะว่าฉันเกินไปแล้วนะ
ลิน เข็มไม่เคยช่วยลินตรงไหน เวลาลินมาบ้านอะก็กินขนมตลอด แถมยังเอาบ้านอีก เนี่ย ที่ยืม iPad ไปแล้วกระเป๋าอะเคยคิดจะคืนบ้างไหม
ก็คิดจะคืน แต่ตอนนี้มันยังใช้อยู่ไง ก็ยังไม่มีเวลาเอามาคืนอ่ะ ก็เดี๋ยวฉันใช้เสร็จแล้วก็มาคืนเองแหละ
แล้วเพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ล่ะ ยืมของเพื่อนแล้วก็ไม่คืนอ่ะ ยิ่งเป็นเพื่อนกันอ่ะ แกต้องยิ่งเกรงใจฉันหรือเปล่าลิน
ก็ไม่รู้แหละ เป็นเพื่อนกันอ่ะ เวลาเดือดร้อนอ่ะ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ไม่ใช่เห็นแก่ตัวแบบนี้
เข็ม พี่ว่าเพื่อนแบบเนี้ยเลิกคบเถอะ
เออ เลิกคบก็เลิกคบไปสิ แหม ที่ฉันเดือดร้อนอ่ะ ไม่ช่วยเหลือ ใจดำ
ไม่ต้องคิดมากนะ คนแบบเนี้ยพูดด้วยเปลืองน้ำลายเข้าบ้าน
พี่ครับ พี่เอา iPad ไปคืนครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ไว้นี่ก่อนพี่ยังไม่มีอารมณ์คืนอ่ะ
พี่เอาไปคืนเถอะครับ ยิ่งพี่เป็นเพื่อนกันอ่ะ พี่ก็ต้องยิ่งเกรงใจกันนะครับ แล้วก็คนเราอ่ะ ยืมแล้วเราก็ต้องคืนจริงไหมครับพี่
เข็ม